สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JK เกษตรฟาร์มครับ สำหรับคลิปนี้ครับ มี แม่วัวครับท้องแดงใบเล่ครับ นี่ครับท่านใดที่กำลังหาวัวหนาๆ หนังหนาๆลึกๆครับ ตัวนี้มีโบ๊ทครบเครื่องพร้อมนะครับ ท้องกับแดงใบเล่6 เดือนครับตรวจท้องแล้วนะครับ ท้องที่3ครับท้ายสูง140บวกนะครับ ตัวนี้จุดเด่นได้เรื่อง ลำตัวที่ลึกครับ หนังที่หนาครับแล้วก็บวกแดงใบเล่ใหญ่ยาวครับตัวนี้ถือว่า ตอบโจทย์ครับตอบโจทย์ลูกในท้อง6 เดือนนะครับ ท่านใดที่กำลังหาวัว ท้องครับ นี่ ลึกๆหนังหนาๆครับแข้งขา ข้อเท้าตรงดีครับ นี่ครับท้ายก็ ตรงเลยครับ นี่ดูบั้นท้ายครับ เชิงกรานใหญ่ครับหางยาวลากดิน ตัวนี้ สูง140แล้วครับ ใกล้ๆ140แล้วครับ นี่ ท้องที่3กับแดงใบเล่6 เดือนนะครับ ตัวนี้มีคะแนนนะครับตัวนี้มีคะแนน6 เดือนก็เลี้ยงอีกประมาณ3 เดือนกว่าเลยครับคลอดลูกเลย แต่คอก็ติดด่างนิดนึงครับก็ไม่เป็นไรท่านใดที่ไม่ติตรงนี้นะครับ ตัวนี้ไหลหน้าสวยมากครับ ไหลหน้าสวยมากเลยตัวนี้ ใบหลอดครบนะครับ สวยครับสวยครับตัวนี้ ความลึกความยาวนี่สวยครับ ตัวนี้นี่วัวอยู่บ้านโคกยางครับตำบลบ้านกรวดอำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์ครับท้อง3แดงใบเล่ ครบเครื่องเครื่องดำครับ นี่ ก็ดูครับ ก็ไม่ผิดหวังนะครับซื้อวัวท้องไปนี่ ยาวๆลึกๆนี่ เอาไปพัฒนาใส่โครงสร้างใหญ่ๆถือว่าตอบโจทย์นะครับ ตัวนี้เปิดไว้ที่70คะแนนนะครับหรือว่า 70,000 บาทครับต่อรองได้นะครับ ท่านใดที่อยู่ใกล้ ก็มาดูตัวจริงนะครับ ชอบเชิงกรานมันนะครับ กรานกว้างดีครับ ลำตัวที่ลึกแล้วก็ยาวครับ หนาๆนี่ ก็จะ140แล้วครับนี่ สำหรับคลิปนี้ครับผมก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ